สวัสดีค่ะ อยู่กับครู nittaya kaenu ในวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามดูนะคะ เรื่องไปโรงเรียนค่ะ เด็กๆคิดถึงโรงเรียนไหมคะ เราโควิดหาย เรามาโรงเรียนกันนะคะ ประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนอ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ ในบทเรียนได้ 2. นักเรียนอ่านออกเสียง บทอ่านคล่องร้องเล่น ทั้งบทกลอนและทำนองเสนาะได้ อย่างถูกต้องและชัดเจนค่ะ ก่อนเข้าสู่บทเรียน เรามาทบทวน รู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ ไปทบทวนกันเลยค่ะ ข้าว หิ้ว เรียน ปิ่นโต กระเป๋า โรงเรียน หน้า หนังสือ บกมือ ต่อ น้อย ส่งเสียง เอิกเอิก ทบทวนกันเสร็จแล้ว เด็กๆคงจะอ่านคล่องแล้วนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนในวันนี้กันเลยค่ะ บทเรียนในวันนี้ เราจะมาฝึกอ่านคล่องร้องเล่นกันนะคะ อ่านตามครูเลยค่ะ ลากันไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน ฝึกอ่านแล้ว เราไปฟังเพลงกันนะคะ
เพลง ลากันไปโรงเรียน
ลา ลาลาลา
ลาลาลา
ลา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 ลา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 ภูผาเดินหน้า ช้างน้อย ตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน ลันลันลันลา
ลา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 
ลันลันลันลา
ลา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 
ลันลันลันลา
ลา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 
ลันลาลันลา
ภูผาเดินหน้า
ภูผาเดินหน้า
ช้างน้อยตามหลัง
ช้างน้อยตามหลัง
น่ารักน่าชัง
น่ารักน่าชัง
จะไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ลันลันลันลา
ลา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 
ลันลันลันลา
ลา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 
ลันลันลันลา
ลาลาลา
ลันลาลันลา
มาทวนกันอีกรอบนะคะ อ่านคล่องร้องเล่น ลากันไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน เมื่อกี้เราไปร้องเป็นเพลงแล้ว อ่านเป็นบทกลอนแล้ว ตอนนี้เราไปฟังที่มันเป็นทำนองเสนาะกันค่ะ ฟังกันเลยนะคะ
ลากันไปโรงเรียน
ลากันไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
จากบทร้องเล่นที่น้องๆได้ยิน เราลองมาอ่านพร้อมกันนะคะ
ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
เรามาดูกันนะคะ ว่าคำศัพท์ในเรื่องนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากคำแรกคือ โรงเรียน หมายถึง สถานที่ศึกษา เล่าเรียน ต่อมาคือ หิ้ว หมายถึง จับ หรือถือให้ห้อยถ่วงลงมา ปิ่นโต หมายถึง ภาชนะสำหรับใส่ของกิน ซ้อนกันเป็นชั้นๆ มีหูหิ้วได้ กระเป๋า หมายถึง เครื่องใช้สำหรับใส่สิ่งของ และคำสุดท้าย โบกมือ หมายถึง แกว่งมือไปมาทำสัญญาณ เรามาลองกันอีกครั้งนะคะ
ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ร่วมด้วยช่วยคิด
นักเรียนคิดว่าเรื่องลากันไปโรงเรียนให้ข้อคิดอย่างไร ตัวอย่างข้อคิดที่ได้จากเรื่องลากันไปโรงเรียน การทักทายและการเรียนรู้มิตรภาพระหว่างคนกับสัตว์ เห็นได้จากการที่ใบโบกกับใบบัว เดินไปส่งภูผาที่โรงเรียน ใบโบกหิ้วปิ่นโต ใบบัวหิ้วกระเป๋า
ช่วงฉายเดี่ยวตอน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่า ไว้มาสนุกกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เด็กๆ สนุกไหมคะ วันนี้สนุกมากเลย เพราะเราได้ฝึกทั้งอ่านทำนองเสนาะ ทั้งอ่านกลอนธรรมดา แล้วก็ร่วมร้องเพลงในบทเรียนอ่านคล่องร้องเล่น ลากันไปโรงเรียน วันนี้จะให้เด็กๆไปทบทวนนะคะ อ่านเป็นทำนองเสนาะ อ่านเป็นกลอนธรรมดา แล้วก็ฝึกทำท่าทางประกอบนะคะ เด็กๆต้องฝึกบ่อยๆนะคะ ท้ายคลิปคุณนิดก็จะมีการสอนเพิ่มเติมให้กับเด็กๆนะคะ ซึ่งที่คุณนิดจะสอนไปนี้เราจะไปเรียนอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้า แต่ตอนนี้เราไปเข้าสู่บทเรียนเพิ่ม เติมกันค่ะ อ่านเขียนสระ วันนี้คุณครูจะแนะนำให้เด็กๆรู้จักสระอือนะคะ อือ อ่านว่าอือ สระอือที่ไม่มีตัวสะกด จะมีตัวออ่างเคียง หรือออ่างอยู่ข้างหลังนะคะ เช่น ถือ อ่านว่า ถอ อือ ถือ เด็กๆจะสังเกตว่า มีถอถุง แล้วก็มีสระอือ มีออ่างเคียงนะคะ เราไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอือกันเลยค่ะ อ่านเขียนสระค่ะ สระอือนะคะ อ อือ อือ บอ อือ บือ ดอ อือ ดือ กอ อือ กือ จอ อือ จือ คอ อือ คือ มอ อือ มือ ลอ อือ ลือ ชอ อือ ชื่อ ทอ อือ ทือ สอ อือ สือ หอ อือ หือ ผอ อือ ผือ ขอ อือ ขือ ถอ อือ ถือ อ่านเป็นคำนะคะ อือ บือ ดือ กือ จือ คือ ถือ ลือ ชื่อ ฮือ สือ หือ หือ ขือ ถือ สำหรับคำที่ผสมด้วยสระอือ มีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ มีทั้งตัวสะกด มีทั้งเติมวรรณยุกต์ ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนในคลิปหน้านะคะ ได้เรียนความรู้เพิ่มเติมแล้ว ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เด็กเอาแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ ทักษะภาษาค่ะเล่ม1แล้วเปิดไปที่หน้า 74 นะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปอ่านคำสั่งนะคะ คำสั่งบอกว่า อ่านประโยคและขีดเครื่องหมายถูก ในช่องสี่เหลี่ยมให้ตรงกับภาพค่ะ ภาพแรก ประโยคแรกนะคะ ใบบกหิ้วปิ่นโต ประโยคที่สอง ช้างน้อยบกหู เราไปดูนะคะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย เป็นภาพของใบบกหิ้วปิ่นโต ถูกต้องค่ะ ต่อไปเราไปดูภาพที่สองนะคะ ประโยคแรก ภูผาบกมือ ช้างน้อย ชูงวง จากภาพเด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรคะ ภูผาบกมือ ถูกต้องค่ะ ต่อไปไปดูภาพที่3นะคะ ประโยคแรก ใบบกหิ้วตะกร้า ประโยคที่สอง ใบบัวหิ้วกระเป๋า รูปนี้เป็นรูปของใบบกหรือใบบัวคะ ถูกต้องค่ะ เป็นรูปของใบบัวหิ้วกระเป๋า ทำเสร็จหนึ่งหน้าแล้วนะคะ เราไปต่ออีกหน้ากันเลยค่ะ ต่อหน้า 75 กันเลยนะคะ คำสั่งคือ เติมสระอือ และอ่าน สระอือที่คุณนิดสอนเมื่อกี้นะคะ เด็กๆนำเอามาเติมเลยค่ะ เติมสระอือนะคะ เด็กๆเติมให้หมดทุกคำนะคะ ทำงานให้เสร็จตามเวลา เสร็จแล้ว เราจะเอามาส่งกันอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้บทเรียนของครูนิดในวิชาภาษาไทย ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย